โอ้ย โอ้ยทำไมมันดำอย่างเงี้ย
สงสัยจะอยู่ในห้อง
พี่นพจัดแสงยังไง ทำไมดำอย่างเงี้ยหัสวีอะ
ใครใครดำใครดำ
หัสวี
สบายดีไหมครับคุณพิตา
ดูดิทำไม
ไม่มาได้ไง งานสำคัญของเพื่อนรักทั้งสองคนแบบนี้ ผมยินดีด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
พี่ตาให้คุณทำงานที่สตาร์ไลท์หนักเกินไปหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่จัดแสงให้เข้มอ่ะ
ทุกคนขาวหมด
แต่ไม่ใช่เรื่องนั้น
อะไรนะ
แต่คุณพิตาไม่ต้อง
ทุกคนขาวหมดเลยนะ
ยกเว้นเข้มคนเดียว
พี่นพจะโทษลูกฉันก็ไม่ได้นะ คุณจัดแสงยังไงไม่ถึงเนี่ย
จากจบงานพรุ่งนี้
ฮะ
นี่ สี่เค สาม
ผมกับมิตาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องแก้
นี่ทุกคนขาวหมดแล้วนะครับ
ไปแก้ในห้องห้องตัดเลย
โอ้โห นี่สีต่างกันเลยนะ
เนี่ยทุกคนขาวหมดเลยนะครับ
ถ้ามีอะไรให้เราช่วย
ทุกคนขาวหมดเลยนะครับ ไม่น่า